ไปแล้ว
มามา เตอร์มีอะไร คนอ้วนมีอะไร อยากดิ้นเหรอ คนอ้วนมีอะไรคนอ้วนได้ดินใหม่เหรอคนอ้วน เอ๊ะ ใครเอาอันนั้นใส่ให้เหมือนจะบินเลยลูก
เก็บไว้ตรงแซม
ฮะ ก็นั่นแหละตัวเอที่ตามหา โอ้
คุณดาวสวัสดีครับ
เนาะจัดการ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 บัวไม่ได้จัดการแม่ จัดการพี่บัวเลยจัดการพี่บัวเลย
อ้วนล่ะ อ้วนอยู่ไหน ไม่เห็นเหรอครับ ตัวดำๆข้างหลังนะ ลอย
เออโอ้อะไรเออ เออ เออ
ลอย พังหมดแล้วสายไม่ไม่มีฝุ่นนะ
อืมให้ฝุ่นเลยสกติ
แต่ที่มีฝุ่นคือตรงโนนะพี่แนน ไอปีนไม่เอาทรายมันเก็บขยะยาก
ตัวเองเขาเห็นไหมค่ายขี่ ขี่อุ้ม
ขี้อุ้มบุญ
ตลกมาก ขี่ได้สิบวิถ้วน
ลอยลอยสวัสดีไหมลุงลอย ผมว่าที่สร้างฝุ่นนั่นน่าจะเป็นหมานะ
เด้ออย่าเล่นกับพี่แรง
ส่วนเด็กอ้วนของแม่แม่ก็ ถูกใจเขาละ ย่าเยอะไม่กินเลยนอน
ไหน
ถ้าโนได้เล่นคงจะสนุกนะ
ไหนบอกแม่ที่ไหน ฮะ
คุณแม่ประนอมคุณแม่ลุงสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
อือหือไอฝุ่นจากหมาป่ะ
มาแล้ว มาแล้ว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  เร็วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วไหลสู้เขาไหลสู้เขา ไหลอย่าพาไปข้างหน้า ไหลเข้าข้างหลังลูก ไหลเร็ว ไหลเร็ว
นั่นคุณแม่ในบูสคุณพี่นิกสวัสดีครับ ไอ้ปึกเองระวังนะไอ้ปึก บัวบัวเข้ามาก่อนนะลูกบัว ตักเอาคืนเร็ว ได้ ทรายมาแล้ว โอ้ พี่บัวเชือกเดียวเอาไปสาม
โอ้ยอย่า อย่าทำหมาลูก
พี่นะว่าใจสิ่งนี้ ไอเตอร์ไม่สนไอเตอร์ไม่ได้กลัวนะ เอาเร็ววิ่ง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 หมาวิ่งเร็ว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  หมาวิ่งเร็ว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 โอ้โห เร็ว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  ไอเตอร์มันแบกอะไรไอเตอร์ เร็ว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 
เป็นเสือไม่เห็นอะไรเสือ
เร็ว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  เร็ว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  ผมจะคลองแถ่บอกผมจะคลองแถ่ นี่ไม่มีฝุ่นครับ กองเดียวไม่พอนะครับต้องหลายกอง กันไว้เลยฮะ เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็เอามาไว้ตรงกลางเองนะ นี่ไล่หมาอีกนะ หมาก็ไม่กลัวครับนี่ครับ เฮ้ยกัดแล้วเว้ยเฮ้ยล่าสุดกัดแล้วเว้ย บุบานห้ามลูกเป้ง กรรมการห้ามนะกรรมการ กรรมการบอกผมไม่รู้เรื่องครับ มันมาอีกแล้วสองตัวมันก็ผมอยู่แล้ว นี่โอ้โหกรรมการไล่ไปหนึ่งยกครับ เฮ้ย อย่านะ อู้เสียวกันโยนไม่มา อย่า กลัวซาจะมาปอดร้องไห้ บัว ไม่เอาไม่เอามาเล่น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  อืม ไปฝั่งนู้นดิ เนี่ยโยนไปฝั่งนู้นดิ โยนไปฝั่งนั้นโยนไปฝั่งนู้นดิ ช่วยเอาอันนี้หน่อยดิ นู่นอะไอ้เหลี่ยมๆอะ หึ อืม แล้วก็ไปขี้ตรงนั้นนะ นี่ แล้วมันก็โดนนะมัน อ้าวเป็นฝั่งนู้นเล่นฝุ่นเอง ไอ้โบโจ โดนพวก ใบไร้ ทุนทีนี้คนสร้างฝุ่นที่ฝั่งนู้น ไม่ต้องมาฝ่ายกะ สวัสดีครับ ฮะ หอบอะไร โอ้ผมหนึ่งของแท้พ่อผมหนึ่งของแท้นอนเร็ว นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว เออ จับแล้วจับดึง จับดึง มันอยู่ตรงนั้นดึงดึงมันเอาเล่น <laughs> ดึง ไอ้ไอ้ดึงพ่อมันไม่หลุดพ่อ ดึงแล้วพ่อมันไม่หลุดโอ้ดึงแล้วพ่อมันไม่หลุด อือดึงแล้วพ่อมันหลุดพ่อดึงมันไม่หลุด มันเหนียวมากเลยพ่อ โอ้แต่ก็ยังมีลงเรืออยู่นะแถวนี้ นู่นไงวางไว้นู่นไง ตรงก๊อกน้ำอ่ะ อะไรนะ ตรงนั้นไง อุ้ย ตายเลย ดินเข้า อืมมืออะไรมาข้างมันนะ ฮะ หอบขาที่ห้ามาเกิดครับ วาซาน โอ้ กลายเป็นว่าแม่เล่นแทนนะครับเนาะ เอาแล้วไปคาบอะไรวะนะฮะ ฮะบัว หนูไปคาบ คาบอะไรไปลูก อือหือฝุ่น กลายเป็นว่า แต่มันก็ยังน้อยกว่าแล้ว กลายเป็นว่าน้อยกว่า เจ๊ไพทำนะครับ ผมอ้วนครับ ผมชื่อว่าบัวบานครับ หญ้าผมไม่กินครับวันนี้ ผมอยากเล่นครับ ผมอยากเล่นครับ ไม่กล้าโยนครับผมเพราะว่า ท่อตั้งไว้แล้วครับผม จิ้มจิ้มดากนะครับ เอ็งเล่นเอ็งก็เล่นไปวะทำไมโยนใส่ พ่อทำไม บัว เต็มหัวเลย เอ้ยหายตกมัน นี่นะ ยังครับยังไม่หายตกมันหรอก ตกเรื่อยๆครับอ้วนขนาดนี้ บัว บัว หืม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  หืม หืมหืม หืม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  เล่นไปหน่อยนะกองก็ซื้อมาให้หน่อยทรายหนึ่งกอง สองกองสามกอง สี่กองมันเปิดหน้างวงใส่ หืม ดูยกยกคอโธ่ พ่อแล้วนี่ ยิ่งโตก็ยิ่งเปลี่ยนไปครับ ตามภาษา แต่รู้สึกว่าไม้กระสันจะโดน ทรายเข้าไป ขัดขวางแล้วนะ บอกดีบ่ฟังเลยบัวนะ ไปแล้วแม่สั่นกึกกึกกักกักเลยทรายเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อน โอ้ กึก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 เลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้วน ไม่อยากสิทะเลาะกันด้วยนี่ เฮ้ย ฮะ หืมหืมหืม อะไรอ่ะผมโยนขึ้นหัวครับ ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อเลยครับ ผมโยนขึ้นหัวครับ อยาก อยากหยอกอ่ะ แต่ผมว่าไม่หยอกไปทั่วน่ะ เฮ้ย อืม ทำไมมันเรียบเร็วจังเลย โอ้พี่ฟ้าสวัสดีครับมันก็เยอะนะ เขาก็เล่นของเขาไปอย่างเงี้ยแหละ ตามภาษาเขานะครับ ไปตรงนั้นไปตรงนี้นะ เดี๋ยววันนี้หาอะไรมันดีดมือมันก่อน บักขี้ดื้อนี่ มาอีกแล้วเฮ้ย โอ้ อืม อืม อื ม อืม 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 มาลง อืม เยี่ยมไปเลยครับ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ปอเข้ามาดิครับ โยนไปนู่นก็ได้ครับไม่พอใจครับ เออโอ้โห เอามือไปจับขี้บัวมานะแล้วเอามา คันจมูกแล้วไปล้วงจมูกโอ้โห ขู่ขู่ขู่เฉย ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับก็เลยมา หาเล่นกับเรา โยนนั่นโยนนี่ไป เดี๋ยวผมอันนี้เดี๋ยวผม พรุ่งนี้แหละผมจะไป จะแก้เขานะครับแล้วแม่ดูได้เลยว่า ต่อไปเขาจะไม่โยนใส่ผมนะ หลังกล้องหลังกล้อง แต่ก่อนอะ เริ่มจากโยนแบบค่อยๆโยนนะครับ แล้วแล้วมันติดนิสัยโยนครับ ค่อยๆเนี่ยอันนั้นมีความเก่งขึ้นนิดนึง อ๋อ อ่า อ่า อันหินมันต้องหัวคนมันแตกนั่นนะฮะ บัว อืม มันแตกได้หัวคนอ่ะอืม อืม อืมไอ้ทิพย์เออ มันไงนะฮะ มันไม่น้อยอันจับอยู่ในมือนั่นเนาะ บ้า แห้งสั่งกับคนมันต่างกันเนี่ย อืม เออเอาทิ้งค่อยๆเนี่ยก้อนนี้ทิ้งค่อยๆเออ บัว ถ้าพ่อโดนอันนี้นะ เองนี่เจอกันแน่นะ อืม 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 อืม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  อืม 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 จิ๊บ อืมโยนค่อยๆอยู่ค่อยๆอยู่ เจอกันแน่พรุ่งนี้เจอกันแน่ พรุ่งนี้เจอกันแน่พรุ่งนี้เจอกันแน่ อืม มอเตอร์ไซค์โยนค่ะ อืม อืม หืม เป็นไงนะฮะบอกนี่ จักถึกใช่ละมื้อนี่ฮะ หืม โอ้โหมีคนเล่นด้วยลูก ไม่มีคนเล่นด้วยเหรอหืม หืม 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 หืมดูดินอนลงดินอนลงดิ เล่นด้วยนอนลงนะ เดี๋ยวนอนลงนะ นอนลงนอนลงนอนลง พอจะเล่นด้วยมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว พอเล่นน้ำเร็ว มาเร็วมาเร็ว นอนลงนอนลง นอนเร็วนอนลงเร็ว พอเล่นด้วยเร็ว มัน ติดที่ใส่ละเดี๋ยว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  พรุ่งนี้เจอพ่อแม่บอกเลย พรุ่งนี้น่ะโยนใส่น่ะ เอ ผมจะไปไหนดีวะ คิดไม่ออกครับ จะแตกกระเสียงครู เจ้ ลูกเธอเนี่ยเจ้โอ้นี่ไม่เห็นโนเลยเดี๋ยวไปถ่ายโนก่อนพรุ่งนี้เออวันตอนนี้แหละ ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะไปถ่ายกับโน สวัสดีครับอืม อืม อืม อืมครูหน่อย อืมเอายาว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  อืม ใครว่าหนูลูก ไม่เสียบ่ ไม่เสียบ่าบ่ลูกหืม หืม หืม ไม่ครับถือเข้าไปเขาตั้งสู้นะฮะ แต่เขาน่ะ ไม่ได้จะ สู้เราหรอกแต่เขาโยน แกล้งเรานะ ถ้าถือไม้ซอยม่วงไปนี่กลัวยาวนะ เออ โอ้ หนีก่อนหนีก่อน ขอย่านข่อยทะเลาะกับบักบัววะ ฮะ ตอนไหน ตอนไหนนะ ตอนไหน ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไลโนแป๊บนึง ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ดีกลัวทะเลาะกับลูก มันจะยาว สวัสดีครับ